أنت السلام، منك السلام، أنعم علينا بالسلام.
วันนี้ผมถามหน่อย พื้นที่ที่มีมุสลิมเยอะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่พี่น้องเคยคิดไหมทำไมยะฮูดไม่ทำกับเราเหมือนที่มันทำกับอัฟกานิสถาน ทำไมยะฮูดไม่ทิ้งระเบิดบ้านเราเหมือนกับที่มันทิ้งที่ซีเรีย ทำไมเขาไม่ทำกับเราเหมือนที่เขาทำกับพวกตอลิบานน่ะพี่น้อง เขาไม่รู้เลยครับว่านี่มุสลิมเยอะกว่า เขาไม่รู้หรอกว่าที่นี่มีมุสลิมเยอะ ยะฮูดรู้ทั้งหมดแต่วันนี้การวิเคราะห์สถานการณ์พี่น้อง ดูง่ายๆคนพื้นที่นี้ส่วนมากมีฟิเกตอุดมการณ์อิสลามแค่ไหนไม่จำเป็นต้องลงพื้นที่สอบสวนดู status คนส่วนใหญ่ชะบับรู้เลยว่าแบบนี้ยังคุมได้นาน ผมจะบอกว่า status ที่เราโพสต์อย่าโพสต์ทั้งหมดที่เราอยากจะโพสต์ต้องคิดนะครับพี่น้อง บางครั้งโพสต์ status ส่งสติปัญญาเลยว่าคนนี้มีระดับปัญญาแค่ไหน อายสถาบันเวลาโพสต์ว่าศึกษาที่ไหน บางคนโพสต์ไปแล้วพี่น้องอ่านปั๊บรู้ตัวตนทันทีว่าคนนี้เป็นยังไง แล้วการโพสต์ของเราลงไปบางครั้งมันเป็นการโพสต์ของคนที่ลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผมบอก Facebook นี่แหละครับพี่น้องถ้าใช้ไม่เป็นมันเป็นตัวดึงท่านให้ออกจากการละหมาดตะฮัจญุดโดยง่ายดายทันที Facebook ถ้าดูแลไม่เป็นใช้ไม่ถูกมันจะดึงท่านให้ออกจากการดูอาต่ออัลลอฮ์ทันที ยังไงอะพี่น้อง สังเกตไหมอดีตตอนเราไม่มีระบบ Facebook เราจะเอนทราน เราจะสอบเนี่ย เราจะสมัครงานเราตะฮัจญุดก่อนวันสอบก่อนวันสอบสัมภาษณ์ร้องไห้ต่อหน้าอัลลอฮ์ไม่ต่ำกว่า2 อาทิตย์ ยุคนี้ยังไม่ทันหรอกครับพี่น้องย้อนไปยุคผมนี่ ใครยุค30อัพทันตอนเราสอบเอนทรานยุคแรกๆไม่มี GAT PAT GAT PAT อะไรไม่มีอย่างนั้นสอบดิบล้วนๆประเภทส่งจดหมายตอบเข้ามาตามบ้านทันไหมกะนะ แสดงว่ากะก็ใช้ได้ นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ หลวมตัวรับว่าทันแล้วครับ นะไม่น่าต่ำกว่า37เท่าผม นะเรามันรุ่นเขาเรียกรุ่นอัมพลนะ ยุคนั้นพี่น้องไซยจำได้เลยบอกว่ายังไงก็ดู ไอ้ขี้เกียจละหมาดไม่อยากละหมาดปกติขี้เกียจพอถึงวันจะสอบอัลลอฮ์ดูอากับอัลลอฮ์ตะฮัจญุดละหมาดฮัจญัดอีกกุรอานยะอ่านหมดเลยดูอาแทบไม่ได้นอนสุดท้ายอัลลอฮ์ให้ได้ในบางคนแต่ผมไม่ได้ทำเลย นะครับนี่ประสบการณ์เล่าให้ฟังไม่เคยจริงจังเลยพี่น้องกับกระสอบเอนทานพ่อแม่ส่งให้ไปสมัครกลับมาบอกที่บ้านสมัครเรียบร้อยแล้วครับมะ คณะมหาลัยอะไรลูก ศรีปทุม เท่านั้นแหละครับพี่น้อง นะครับบททั้งหมดที่แม่เคยจำได้ ออกมาหมดเลยลูกฉันสมัครศรีปทุมอดีตมหาลัยเอกชนไม่ต้องเอ็นก็ได้ เพราะอะไรนั่นคือเราไม่จริงจังผมเลยไม่มีโอกาสประสบในการบรรยากาศดูอาตอนสอบเอ็น ผมเลยไม่มีโอกาสประสบกับประสบการณ์ร้องไห้ตอนก่อนจะฟังผลสอบ เพราะ ผลสอบมาผมคุยกับเพื่อนบอกมึงไม่ต้องไปดูนะเอามาแล้วก็ฉีกทิ้งได้เลยเขาบอกว่าไม่ต้องสนใจยังไงก็ไม่ติดเราไม่มีประสบการณ์แต่คนที่เป็นเด็กเรียน เขาตะวัจจุกับอัลลอฮ์ขอกับอัลลอฮ์ร้องไห้กับอัลลอฮ์จริงจังกับอัลลอฮ์ปัจจุบันพี่น้องลองถามวัยรุ่นสมัยนี้เวลามีปัญหาเวลาเครียดเวลาอยากระบาย หมดเลยครับพี่น้องกับการดูอาต่ออัลลอฮ์ เขาจะระบายลงเฟซ วันนี้เครียดจัง วันนี้เครียดจังไม่มีใครอะไรนะ อะไรเขาเรียก มาอะไรก็แล้วแต่ วันนี้ อะไรนะ ผมก็ไม่เป็นไม่ถนัดแนวนั้นนะครับวันนี้เครียดจังเหงาจังบ้างวันนี้โอ้ผู้จัดการเป็นอย่างนั้นหัวหน้าเป็นอย่างนี้เราระบายลงเฟซสุดท้ายเมื่อระบายลงเฟซพี่น้องสิ่งที่เราจะได้รับคือการไลค์และคอมเมนต์ และเราจะสบายใจเวลาเห็นคอมเมนต์ จริงหรือไม่เวลาเราโพสต์แล้วพี่น้องออกไปไม่ถึง3วินาทีเราจะกลับมาดูทันทีว่ามีคอมเมนต์มาหรือยัง เพราะอะไรเพราะเนียตเราเป็นอย่างนั้นเมื่อเนียตเราเป็นอย่างนี้เราจะสบายทันทีเห็นคอมเมนต์ปั๊บ อดทนนะตัวเองซอบัตเยอะๆอัลลอฮ์อยู่กับไอเตือนแบบอัลลอฮ์ยังก็ยังชั่วอดทนนะเพื่อน ใจเย็นนะเพื่อนทุกปัญหามีทางออกอย่าเครียดเราสบายใจโอ้โห อะไรนะสมมติเจ้าหญิงสายฝน ตรงชื่อเฟซใครต้องมาอัพนะครับเจ้าชายติดดินนะครับสมมุตินะไมโลร้อน เขาไอ้นั่นเราก่อนเลยอ่ะแบบเม้นมาเลยให้กำลังใจสบายใจเลยเราโอ้โหคราวนี้พี่น้องผมเลยถามว่าเวลาเราโพสต์ไปอย่างนั้นเวลาเรา status อย่างนั้นได้เม้นจากเพื่อนได้ไลค์จากเพื่อนเราสบายใจแต่ไอคนที่เม้นและคนที่ไลค์แก้ปัญหาเราไม่ได้สักอย่างเลย แล้ววันนี้เราต้องการอะไรพี่น้องต้องถามตัวเองเพราะทั้งหมดที่เราทำอัลลอฮ์จะสอบในวันกิยามะฮ์ กุลลุอุลาอิกะกานะอันฮุมัสอูลาอัลลอฮ์ถามพี่น้อง การมองเห็นการเขาเรียกการได้ยินการเห็นความเข้าใจความนึกคิดพฤติกรรมเราในดุนยาพี่น้องอัลลอฮ์ถามวันกิยามะฮ์ วันนี้เราทำเพื่ออะไรพี่น้องถ้าทำวันนี้เพื่อจะระบายเพื่อความสบายใจแล้วอัลลอฮ์อยู่ไหนอายะกุรอานที่อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์บิซิกริลลาห์ตัตมะอินนุลกุลูบการรำลึกถึงอัลลอฮ์ไม่ใช่เหรอทำให้เจ้าสบายใจอยู่ไหนถ้าวันนี้เราสบายใจจากการไลค์จากการเห็นคอมเมนต์จากการได้ระบายในเฟซท่านก็เป็นคนหนึ่งที่ขาดความสบายใจในการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา